ขอเริ่มเลยแล้วกันนะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมคุณทองต่างใจนะจริงแล้วผมหน้าที่หลักผมคือ
ครับ
<coughs> อยู่ในส่วนของเจ้าที่จัดซื้อ ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าที่ความปลอดภัยระดับหัวหน้างาน
ครับ
ขอขอดูใบขับขี่พี่หน่อย คนสุพรรณเนี่ย
คนจริงๆแล้วคนกรุงเทพครับผมไป ไปไว้ภูมิลำเนาไว้ที่สุพรรณครับ
อ่ะแล้วแฟนมีแฟนครอบครัวอยู่ที่
อยู่สุพรรณครับแต่ว่าบ้านอยู่อ่างทองครับ
โอ้
ดูภูมิลำเนา บ้านอยู่จริงๆอ่างทองครับ
ตอนนี้เมียลูกเมียอยู่ที่
อ่างทองครับ
อ่างทองเนาะ
ครับ
ไม่ผมเป็นห่วงว่าเฮ้ย เดี๋ยวต้องไปหาลูกหาเมียที่สุพรรณบุรี
แน่นอนครับ
อันนี้ผ่านบ้านอยู่แล้วโอเค
อยู่อ่างทองหมดแล้วครับ
นี่ขับรถที่ไหนมาก่อนเนี่ย
ผมครับ เริ่มจบจากโรงเรียนขนส่งก็ไปอยู่ที่ซีโปรครับ
ซีโปร
ครับอยู่ซีโปร
เคยเคยวิ่งน้ำมันนะซีโปรขนส่งอะไร
ไม่เคยวิ่งครับขนส่งครับคอนเทนเนอร์ครับ
คอนเทนเนอร์
ครับ
แล้วแล้วใครแนะนำพี่เขา
อ่าผมมาเห็นป้ายสมัครที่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 นี่ครับพอดีติดรถเพื่อนมา
อ๋อ อืม
เนื่องจากว่า เพื่อนแนะนำว่าให้มาขับรถที่ภาคเหนือผมอยากจะขับมาภาคเหนืออยู่แล้ว
อืม อืม
เพื่อนเพื่อนก็มาทำก่อนมา ขับตู้คอนเทนเนอร์ช้อนของของโลตัสจากคลังลำพูนส่งโลตัสภาคเหนือทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ บริษัทก็ ให้ผมลงไปรับรถที่กรุงเทพเอาขึ้นมา
รถรถที่ขับเป็นยี่ห้ออะไร
อ่าถ้าเปิดอยู่ที่ซีโปรอยู่อีซูซุหมดเลยครับ
อีซู
สองสี่ศูนย์กับสามร้อย
เดกา
ครับ
แซด เอฟ
ครับ
พอเข้าใจเรื่อง แซด เอฟ อยู่
ครับเข้าใจดีครับเพราะเรียนมาด้วย
ครับครับ
ครับ
อ๋อ
แต่รถที่นี่เห็นบอกไม่ได้เปลี่ยน แซด เอฟ หมดแล้ว ครับ
ผมขออนุญาตเล่นพี่พี่จบอะไรมา
ผมเป็นนักเรียนทางโรงเรียนการขนส่งครับของกรมการขนส่งทางบกอะครับ
โอ้ แน่นอนเลย
ครับ
ก็ไอ้กฎกติกาของทางปตทเองก็ระเบียบเยอะ นะครับในเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
เพราะบริษัทเมืองหลวงทรานสปอร์ตเนี่ย รับจ้างขนส่ง นะฮะอย่างความที่ทราบกันรับจ้างขนส่งน้ำมันให้ทางปตทเพราะฉะนั้น กฎไหนที่ปตทเขาเขา เขามีขึ้นมา แน่นอนบริษัทก็ต้อง ต้องต้องต้องตั้งกฎ
ปฏิบัติตาม
ให้ให้พขรปฏิบัติตาม
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะ เพิ่มความปลอดภัยนะฮะเพื่อไปตาม ตัวบทกฎหมายหรือตามระเบียบของบริษัทว่ากันนะฮะ สองห้าหนึ่งศูนย์ ก็ไม่แจกอะไรเนาะ สิบสองธันวาห้าหก อยู่ซีโปรเคยเคยเคยอบรมเกี่ยวกับ ดับเพลิงอะไร
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยนะ ไม่รู้จักน้ำยาเคมีดับเพลิงอะไรก็ไม่ไม่เคยไม่เคย
ก็พอรู้จักเบื้องต้นนะครับเป็นสูตร
อ๋อ
เอ บี ซี อะไรเฉยๆครับ
อ๋อ นะ ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันส่วนของผมเนี่ย
ครับ
ผมจะพูดถึงมารยาทขับรถขนส่งระเบียบ ภายในบริษัทหนึ่งหัวข้อนะฮะ
ครับ
อีกหัวข้อหนึ่งก็คือการตอบสนองเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือภาวะฉุกเฉิน
ครับ
นะครับ ผมก็จะให้ดูภาพก่อนเนาะ
ครับ
เห็นไหมฮะ นี่เขาจะวงไว้ว่า เครื่องหมายหนึ่งสองศูนย์สอง หนึ่งสองศูนย์สามนะครับ
ครับ
ก็คือหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สองนี่คือว่ารถขนส่งน้ำมันเนี่ย
ครับ
หนึ่งสองสองมาจากว่ารถขนส่งน้ำมันที่ได้รับอนุญาตการขนส่งในเรื่องของน้ำมันชนิดของน้ำมันนะฮะศูนย์สองก็คือน้ำมันดีเซล
ครับ ครับ ครับ
หรือประเภทน้ำมันเตาก็ใช้ใช้ตัวนี้ครับส่วนของศูนย์สามก็เป็นพวกเบนซินเก้าห้าอะไรพวกนี้นะ
ครับ ยูสอง ครับ
ส่วนของเอทานอลนี่ก็จะมีป้ายตามที่ที่เราทำขึ้นมานะครับ
ครับ
เอ่อ ถามว่าถ้ามีหนึ่งสองศูนย์สองไม่มีหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สามได้ไหมหลุดได้ไหม ถ้าไม่มีก็คือขนน้ำมันเบาไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้ามีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ก็ขนน้ำมันหนักไม่ได้ผมพูดว่าหนักกับเบาหนักก็คือตัวดีเซลน้ำมันเตานะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว เลข number ต่างๆเนี่ยจะต้องมีนะครับต้องมีไว้นะฮะ เขาบอกว่าสัญลักษณ์
ครับ
ต่อไปมาดูสัญลักษณ์เลขสาม สัญลักษณ์แสดงว่ารถคันนี้บรรจุของเหลวไวไฟประเภทที่สาม
ครับ
ก็น้ำมันที่เราขนส่งเนี่ยเราจัดว่าเป็นของเหลวประเภทที่สามนะฮะมันก็มีทั้งหมด
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดก็คงประมาณเก้าหมวดหมู่นะฮะจะมี พวกรังสีพวกแก๊สพวกอะไรก็จะมีแต่ละหมวดละหมวดไปนะครับ
ครับ
เรามองมาด้านขวาตรงนี้ตรงนี้ไม่ซีเรียสตรงนี้เป็น สี่สองศูนย์แปด ศูนย์ขีดศูนย์แปดสามขีดสี่ อันนี้รู้ไว้ก็ดีอันนี้คือเป็นปีพศที่เข้าไปวัดน้ำวัดแว่นตวงน้ำอะไรเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้เขาบอกปีสี่สองเดือนแปดอันนี้เป็นภาพที่ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่นะไม่เอามาให้เดือนแปด
อืม
คันที่แปดสิบสาม
อืม
เข้าไปวัดน้ำ
อืม
รถขนส่งมันจะมีอายุวัดน้ำนะฮะอายุวัดตวงน้ำนะครับตรงนี้ก็รู้ไว้ก็ไม่เป็นไรแต่ตรงนี้
อืม
น่าจะรู้ไว้และก็ต้องจำไว้นะครับตรงนี้
ครับ
สี่พัน นี่ก็คือว่าช่องหนึ่งบรรจุ สี่พัน ลิตร
ครับ
นะครับ
ตัวซีอะครับมันคืออะไรครับ
ตัว C คือ contact คือเป็นตัวเจ้าของนะ อ่ารูปภาพต่อไป ตรงนี้เขาเรียกว่า สลิงวาล์วขาไก่
ครับ
นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แสดงว่ารถคันนี้มีแปดช่องพี่
ครับ
นะครับ มีแปดช่อง สลิงวาล์วขาไก่มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่ เปิดวาล์วใต้แท้งก็หมายความว่าจะลงน้ำมัน
ครับ
นะฮะต้องดึงวาล์วขาไก่ เราก็มองดูวาล์วดูนี้วาล์วใต้แท้งทำหน้าที่เปิดให้น้ำมันไหลลงสู่ท่อ
ครับ
อันนี้ตรงแท้งก็จะมีวาล์ววาล์วหัวบัว นะครับผมเรียกวาล์วหัวบัวนะฮะตามศัพท์ เอ่อมีดักน้ำมันเพื่อจะไม่ให้ลงท่อแต่ถ้าเราจะเปิด เปิดเพื่อให้ลงท่อเราก็ดึงวาล์วขาไก่อย่างช่องที่หนึ่งมันก็จะดึงช่องที่หนึ่ง จุดสำคัญที่ที่ควรระวังก็คือการถ้าสมมุติว่าเราขับรถเนี่ย เราต้องคอยตรวจดูพวกสลิง สลิงมันเป็นสนิมไหมนะครับสลิงมันมันหย่อนเกินไปไหมเวลาดึงแล้วเปิดแล้วมันเปิดสุดไหม
วาล์วเปิดไม่สนิทนะ
อ่ามันเคยมีเคยมีที่เมืองหลวงเองก็เคยมี มีพขรท่านหนึ่งซึ่งตอนตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าไปลงคลังที่พิษณุโลก
อ่า
ดึงแล้วสลิงหย่อนแต่ดึงไม่หมด เราก็ไม่รู้ว่าเจตนาหรือไม่เจตนาแต่ตรงนั้นเนี่ยเราถือว่าเป็นการทุจริตถ้าน้ำมันลงไม่หมดนะครับ เราไม่ไม่ไม่ได้มองเป็นอย่างอื่น
ครับ
มันไม่ใช่เรามองอย่างเดียวทางต้นทางปลายทางเองเขาก็ต้องมองเราคุณน้ำมันคุณยังเหลืออยู่คุณจะไปอ้างไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ต้องคอยคอยระวังต้องคอยดู
อ่า
แต่รถรุ่นใหม่นี้มันจะเป็น จะเป็นตู้ control แล้วก็มีวาล์วมันจะดูดีนิดนิดนึงนะฮะพวกนี้ต้องคอยดูถ้าสนิมเกาะเปิดไม่สุดลองเปิดลองอะไรเราว่างเราก็เข้าดูใต้ท้องดูอะไรได้เนาะเวลาจอด
อืม
เอ่อ ถ้ามันเป็นปุ๊บต้องแจ้งแจ้งทันที คำว่าแจ้งทันทีหมายความว่า จริงๆแล้วเดือนหนึ่งเนี่ย เขาจะมีบังคับว่าพขรเองจะต้องส่งใบแจ้งซ่อมทุก ทุกทุกเดือนนะฮะหรือทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เดือนนึงมีสี่อาทิตย์แสดงว่าเดือนหนึ่งต้องส่งสี่ใบ
อืม
นะฮะเดือนนึงส่งสี่ใบรายการใบใบ แจ้งซ่อมทางฝ่ายเขาก็คงให้ดูแล้วนะฮะทางฝ่ายอบรมนั่นนะมันก็จะมีรายการต่างๆเพราะฉะนั้นมันจะมีปกติหมายเหตุ
อืม ครับไอ้สี่สองศูนย์หนึ่งอะไรครับ
แล้วก็ไม่ปกติ อ่าน่าจะใช่
เป็นใบนี้นะครับ คือสองศูนย์หนึ่งนี้เหรอ มีหน้าหลังด้วย
อ่า เนี่ยครับใช้ตัวนี้เลย มันจะมีปกติไม่ปกติดูด้วยตานะถ้ามันมันมันปกติ เราก็ติ๊ก รับทราบปกติถ้าไม่ปกติชำรุดก็ติ๊กต้องชำรุดเป็นอะไรก็เขียนเพิ่มไป บางคนบางคน ติ๊ก ถูกหมด นะฮะถูกหมด เวลาเข้ามาเปลี่ยนถึงเวลา maintenance เปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องยนต์บินล้อเอาแล้วเริ่มเสียละ เริ่มเสียอีก สามสี่ รายการละ อันนั้นมันมีผลยังไงครับมันมีผลตรงที่ว่าแผนกวางแผนเองเขาวางแผนไม่ได้ถ้าอย่างนั้น แต่ถ้าคุณไปแจ้งซ่อมตอนนี้มาแต่ มาก่อนล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่ง พอถึงรอบคุณมาเขาจะจัดเตรียมอะไรรอละหรือไม่ก็ เรามีช่างที่จะต้องไปดูต้นทาง ปลายทางอยู่แล้วเราก็จะให้ดูว่าถ้าอาการหนักอาการ ที่พอไปได้ไหมหรือว่าอาการหนักเสี่ยงต่อการรถเสียระหว่างการระหว่างทางระหว่างระหว่างการขนส่งไหมอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการจัดเตรียมอะไรไว้รอสต็อกอะไรไว้รอหรือสั่งอะไรไว้รอเพราะการเสียกระทันหันแล้วเราจะไม่สามารถสั่งได้บางทีอะไรต้องสั่งจากกรุงเทพบางทีกรุงเทพเองก็ไม่มีบางทีต้องต้องเอ่อศูนย์ที่เขา
อืม อืม อืม
อย่างไฮเอเชียอู่ที่เขาติดตั้งมา บางทีเขาก็ไม่มีสต็อกเขาต้องไปเบิกที่อื่นมาบางอะไรบางตัวอย่างไฮเนี่ยบางทีต้องสั่งจากนอกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วสต็อกอาจจะไม่เพียงพอในบางส่วนนะฮะพูดตรงส่วนหางถ้าส่วนหัวก็ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่ากำหนดว่ามีใบแจ้งซ่อมเดือนหนึ่งต้องมีสี่ใบ อาทิตย์หนึ่งต้องส่งหนึ่งครั้งทางส่งถ้าส่ง ต้นทางก็ส่งแบบคุณบอยคุณตุ๊กอะไรก็ว่าไปถ้าส่งถ้ามาปลายทางมาทางตากนี่ก็ส่งที่ตากได้เลยทางคุณกฤษ
อืม อืม
นะฮะทางสโตร์
อืม
เขาจะรับไว้ นะฮะ
ครับ
แต่ คำว่าแต่ของผมก็คือ เมื่อก่อนเขาเขาจะมีการหักเงิน ถ้าเดือนหนึ่งถ้าไม่เขียนใบแจ้งซ่อมนะสมมติว่าคุณส่งแค่สามใบเขาได้รับแค่สามใบ คุณหายไปหนึ่งใบก็คือหนึ่งร้อยบาท
อืม
ถ้าเดือนหนึ่งคุณได้ส่งแค่สองใบหายไปสองใบก็
สองร้อยบาทอืม
สองร้อยบาท แต่คุณก็ยืนยันว่าคุณส่งแล้วตรงไหนล่ะหลักฐาน นั่นนะฮะผมกำลังจะพูดว่า ควรจะมีสมุดไว้เล่มหนึ่งกระดาษบันทึกไว้เล่มหนึ่ง เวลาส่งใบแจ้งซ่อมให้ใครให้เขาเซ็นรับด้วย
อืม
ถูกต้องไหมอันนี้เขาเรียกว่าป้องกันตัวเองป้องกันการหักเงินนะ
อืม อืม
ป้องกันตัวเองไว้ว่า
อืม
พี่ผมส่งใบแจ้งซ่อมครับ
อ่า
ช่วยเซ็นรับ
ครับ
พอใบแจ้งซ่อมไปถึงเดือนเขาสรุปมาว่าใบแจ้งซ่อมเขาได้รับสามใบ ทำไม เดือนนี้คุณไม่ส่ง วันที่เท่านี้พี่ก็เอาตัวนั้นมาอ้างได้นี่ครับผู้ผู้รับ
อ่า ได้ครับได้
เนาะอันนี้เป็นเป็นเอ่อ เป็นเกราะป้องกันตัวเองว่า จะได้ไม่ต้องโดนหักเงินนะฮะ
ครับ
อ่ะทีนี้วกมาดูรูปต่อ เข้าใจว่าต้องตรวจตาตรวจดูยังไงนะฮะเพราะว่าพวกนี้
อืม
สำคัญนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าวาล์วหน้าท่อ นะฮะลักษณะวาล์วหน้าท่อเป็นลักษณะของบอลวาล์ว เป็นลูกกลมๆคอยปิดเปิดนะครับ